วันนี้เรามาดูลักษณะของประโยคคำถามกันค่ะ Soru eki หรือคำถาม yes no question เป็นคำถามที่จะต้องตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ ลักษณะของประโยค Soru eki เนี่ยนะคะ จะลงท้ายด้วย mı mi mu mu จะเป็นตัวไหนนั้นให้ดูที่สระตัวสุดท้าย ถ้าหากว่าสระตัวสุดท้ายลงท้ายด้วย r หรือ u ก็คือให้เป็น mı ถ้าสระตัวสุดท้ายเป็น a หรือ e ให้เป็น mi สระตัวสุดท้ายเป็น o หรือ u ให้เป็น mu และถ้าสระตัวสุดท้ายเป็น e หรือ u ให้เป็น mü เช่น Bu sabun เติมอะไรคะ mu ใช่ไหม Bu sabun mu เพราะว่าคำว่า sabun สระตัวสุดท้ายเป็นตัว u ก็เลยเป็น mu นี่คือสบู่ใช่ไหม ประโยคต่อมา Saat beş เติมคำว่า mi Saat beş mi เพราะว่าคำว่า beş สระตัวสุดท้ายคือตัว a นะคะ a กับ e ให้เป็น mi ก็เลยเป็น saat beş mi ห้าโมงใช่ไหม ต่อมา ต่อมา Türkçe zor mu ภาษาตุรกียากใช่ไหม ภาษาตุรกียากไหม Peter İngiliz mi ปีเตอร์เป็นชาวอังกฤษใช่ไหม Yemek lezzetli mi Yemek lezzetli mi อาหารอร่อยไหม Hava güzel mi Hava güzel mi อากาศดีไหม Ev pahalı mı Ev pahalı mı บ้านแพงไหม İstanbul kalabalık mı İstanbul kalabalık mı อิสตันบูลคนเยอะไหม